เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมพูดตามตรงนะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาเผา Robiky นะหรือว่าอะไร แต่ผมต้องการเตือนคุณผู้ชม เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องนึงที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยนะกับในเรื่องของการจ้างนะครับ Developer Roblox หรือจ้างคนสร้างเกมให้คุณ ซึ่งเรื่องราวครับมันเกิดจากการที่ว่า Robiky ไปบิดหรือไปโกงคุณผู้ชม ไม่ยอมจ่ายค่าจ้างครับให้กับคนสร้างเกมที่สร้างเกมให้เขา คำถามคือเรื่องนี้มันเกิดอะไรขึ้น แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร ก่อนที่เข้าดราม่านะคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง BadForm นะคุณผู้ชมนะเพื่อติดตามนะครับข่าวสารใหม่ๆของ Roblox แล้วก็ติดตามช่องใน TikTok แล้วก็ช่องเกี่ยวกับอนิเมะนะครับในบิลิบิลิด้วยนะคุณผู้ชมนะ ซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่มีคนแชร์ให้ผมดูคุณผู้ชม คือผมพูดหนึ่งว่าเป็นดราม่าที่ผมก็ไม่อยากพูดเยอะนะ เพราะส่วนหนึ่งเลยคือประเด็นต่างๆครับของ Robiky ช่วงนี้มันมีเยอะมากจริงๆแล้วก็ผมไม่ขอพูดอะไรมากนะเพราะว่าส่วนนั้นเนี่ยเป็นส่วนเรื่องส่วนตัว แต่เรื่องที่ผมพูดเนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่ส่วนรวมนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ Roblox ด้วย คือการที่แกเนี่ยไปจ้างคนสร้างเกมขึ้นมา ไอการจ้างคนสร้างเกมอะคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่ไม่ใหม่นะครับ มันก็มีเยอะยูทูบเบอร์เนี่ยที่จ้างสร้างเกม แต่ผมพูดตามตรงนะจากประสบการณ์ที่ผมทำ ผมไปคิดเองอะไรเองบางทีเนี่ยคุณอย่าไปคิดอะไรที่มันไม่โอเคนะครับกับ developer บางทีนะครับบาดหมางเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งเคสเนี่ยเป็นเคสหนึ่งที่เป็นตัวอย่างครับที่คืออย่าหาทำนะครับกับ developer ใครก็ตาม โดยเฉพาะครับกับการที่คุณเนี่ยจ้างค่าจ้างให้เขาคุณผู้ชม ซึ่งเรื่องเนี่ยครับมันมาผ่านตัวโพสต์ครับผ่านทาง Facebook ซึ่งชื่อคนโพสต์เนี่ยผมไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับ เพราะว่า คือเขาไม่ประสงค์ออกนามส่วนหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่า Robiky ครับประจานนะครับ ตรงที่ว่าเขาเนี่ยให้เพื่อนเขาเนี่ยที่เป็น scripter นะครับหรือคนเขียนสคริปต์เนี่ย ให้ Robiky ครับไปจ้างพอ Robiky ครับถามหาคนเขียนสคริปต์ซึ่งเขาเนี่ยดีลกันว่าจะจ้างนะครับ500 Robux ประมาณไม่ถึง300 บาทคุณผู้ชม คือมันก็ไม่ได้แพงเวอร์นะเว้ยกับการจ้าง scripter คนหนึ่งมาสร้างเกมให้กับยูทูบเบอร์ซึ่งเกมที่ว่าเนี่ยเป็นเกม Hangout มั้งถ้าจำไม่ผิดนะคุณผู้ชมที่เขาบอกกันมา ซึ่งเขาบอกเขาว่า Robiky เนี่ยเร่งงานครับหนักมากอีกทั้ง คือเจ้าตัวเนี่ยสั่งงานเยอะคุณผู้ชม ผมไม่ทราบว่า Robiky แกมีตรรกะในการจ้างคนยังไงนะครับ แต่แกเป็นคนที่ใช้งานคุ้มมาก ไม่มั่นใจว่าแกรีบไปไหนนะครับกับการสร้างเกมเกมเดียวเนี่ยของแกเองเนี่ย ซึ่งที่เจ้าตัวคนทำนะครับที่เป็น scripter เนี่ยก็ทำนะเพราะว่าเห็นว่าเป็นคนดัง คือ developer หลายคนเอาจริงๆนะคุณผู้ชมถ้าเขาไม่ได้มีแบบอคตินะครับ หลายๆคนเนี่ยก็เกรงใจนะครับคนดังนะคุณผู้ชม อันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วที่มันมีทุกคน แต่ประเด็นหนึ่งคือ Robiky ครับแกคือตัว scripter เนี่ยเขาสร้างนะครับ เกือบเสร็จแล้วแต่ Robiky ครับทำการเตะออกกลุ่มคุณผู้ชม กลุ่มของตัว Roblox นะคุณผู้ชมแล้วก็ บอกเขาว่าให้เขาเนี่ยไปสร้างเกมตัวเองให้เสร็จ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่มีปัญหานะครับจากการที่ว่าเจ้าตัวจะให้คนสร้างเกมคนเนี้ยไปสร้างเกมตัวเองต่อ แต่ปัญหาเลยคือเจ้าตัวครับไม่ยอมจ่ายตังค์ คือตรงเนี้ยคุณผู้ชมพูดตามตรงว่าไอ้จ่ายตังค์เนี่ยเป็นเรื่องนึงที่เด็ดขาดนะครับกับ developer คือถ้าคุณจ้างเขาเนี่ยแล้วคุณบอกว่าเฮ้ย ให้ตังค์นะ300 บาทแต่สุดท้าย อยู่ดีก็ตัดหางไปวัดแล้วบอกว่าไม่ให้ตังค์แล้วไปทำงานต่อเถอะของตัวเองแล้วก็คือเสียเวลาฟรี อันนี้ผมพูดเลยว่าเป็นเรื่องนึงที่อย่าหาทำนะครับเมื่อเป็นเรื่องนึงที่ไม่น่าทำด้วย นะซึ่งตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อาจจะมีการดัดแปลงขึ้นมาหรือว่าโกหกแต่ว่ามันมีหลักฐานนะครับที่ตัวคนคนหนึ่งนะคุณผู้ชมไปถามครับกับ Robiky ซึ่งทาง Robiky นะครับก็ตอบกับเจ้าตัวนะว่า คือเขาเนี่ยคิดว่าตัวเองคิดถูกแล้วเพราะคนที่เขาจ้างเนี่ยทำงานช้าและเขาเนี่ยก็สร้างเกมครับของตัวเองอยู่ คือผมเข้าใจนะว่าอาจจะมองว่าทำไม่เหมาะแต่ประเด็นนึงคือเขาให้คนนี้ทำงานไปแล้วคุณผู้ชม คือผมยังเข้าใจนะครับความคิดของ Robiky แต่ว่าตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่คิดผิดมากเพราะถ้าคุณรู้ว่าเขาทำงานช้าหรือทำงานไม่โอเคกับคุณเนี่ยคุณไม่ควรจ้างแต่แรกแล้ว คุณควรจะตัดทิ้งไปตั้งแต่ตอนที่คุณเจอเขาแล้วคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าปล่อยทำนู่นทำนี่จนเกือบเสร็จแล้วแล้วก็ค่อยตัดทิ้ง คือเข้าใจว่าคุณเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่จะไม่จ่ายตังค์นะครับกับคนสร้างคนนี้เพราะเขาอาจทำงานไม่ดีพอแต่ประเด็นนึงคือเขาทำงานไปแล้วคุณผู้ชม ทำงานไปเยอะแล้วด้วยไม่ใช่ว่าเพิ่งทำนะครับประมาณ3วิแล้วจบหรือประมาณ10นาทีแล้วเลิกแต่ว่าคุณจ้างครับทำไปแล้วเนี่ยประมาณ2วันหรือวันหนึ่งซึ่งมันถือว่าน่าจะนานพอนะสำหรับค่าจ้างคือเข้าใจว่าเฮ้ยคุณอะมองว่าเขาเนี่ยทำงานไม่ดีพอแต่อย่างน้อยครับค่าจ้างต้องจ่ายนะเว้ย ถือว่าทำงานไปแล้วจ่ายไม่ครบไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยอ่ะคือต้องจ่ายหรือสคริปต์ที่เขาเขียนเนี่ยเอาออกไปคุณผู้ชม อันเนี้ย ถือว่าเป็นการบิดชัดเจนนะครับไม่ใช่ว่าเป็นการที่เลิกจ้างเพราะมองว่าคุณภาพไม่ดีพอไม่จ่ายตังค์แต่นี่คือเป็นการที่บิดเลยคุณผู้ชม ผมคิดว่าทาง Robiky ก็มองว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์ในการที่ไม่จ้างนะครับต่อแล้วก็ไม่ให้ตังค์ด้วยเพราะมองว่าเขาเนี่ยทำงานไม่ดีพอแต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะคุณผู้ชมนะแล้วพอมาย้อนข้อความดูคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าตัว Robiky กับทางด้านของตัวคนที่ทำเกมคนเนี้ย คือทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีปัญหากันนะครับในแชท ไปมีปัญหากันครับนอกรอบมากกว่าหรือเป็นการเผาอะครับหรือเป็นการแซะนอกรอบซึ่งอันเนี้ยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบส่วนหนึ่งเลยคือทั้งคู่คุยในแชทจบกันดีนะเว้ยแต่ต่อมากลับมีดราม่ากลับมีโพสต์ประเด็นนี้ขึ้นมาเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันไม่เคลียร์ครับ น่าจะเป็นเพราะทั้งคู่เนี่ยไม่ได้คุยกันด้วยคุณผู้ชมส่วนหนึ่งแล้วก็ทำให้มันมีประเด็นนี้ขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามครับต่อให้ใครผิดก็ตามนะคุณผู้ชมแต่จากข้อมูลที่ Robiky เขียนเนี่ยมันชัดเจนว่าเจ้าตัวเนี่ยมองว่าเขาเนี่ย ทำถูกแล้วและไม่จ่ายตังค์คือถูกแล้วอันนี้ผมบอกเลยว่ามันผิดนะครับในส่วนนี้เพราะว่า คุณจ้างคนทำเกมแล้วอะเกือบเสร็จแล้วอะหรือไม่ก็มันไม่เสร็จแหละแต่ว่าคุณเนี่ย ตัดสินใจครับไม่ให้ตังค์เนี่ยมันก็ไม่โอเคนะครับในส่วนนี้ อันนี้อยากเตือนไว้กับ Robiky นะเพราะว่าผมไม่อยากเผานะครับหรือว่าอยากจะ หาเรื่องหาดราม่า หรือทำให้หักหน้าพวกนี้เพราะว่าผมทำคลิปดราม่ายูทูบเบอร์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการเตือนซะมากกว่าซึ่งผมบอกเลยนะว่า ถ้าเป็นไปได้นะมากสุดให้ตังค์กับเขาหรือ ถ้าดีสุดคือการทำคลิปขอโทษหรือไม่ก็โพสต์ขอโทษครับเพราะตอนนี้เอาจริงนะ developer หลายคนนะครับที่ดูในโพสต์เนี้ยอคติหมดแล้ว มันไม่ใช่เรื่องดีนะเว้ยเอาจริงคือคุณจะมา อีโก้สูงจองหองบอกเฮ้ยไม่ขอโทษฉันคิดถูกแล้ว คุณคิดแบบนี้เนี่ยคุณจะอยู่ใน community Roblox ยากนะเว้ยส่วนนี้ผมบอกเลย ผมไม่ได้ขู่นะครับแต่ว่าผมดูจากคอมเมนต์นะครับหลายคนแล้วก็ เป็นคนใหญ่คนโตอ่ะคุณผู้ชมเอาจริงเป็นคนใหญ่คนโตเป็นคน developer นั้นเลยในกลุ่มนั้นน่ะแล้วก็ถ้าคุณจะมาแบบ ช่างแม่ง developer ไทยฉันสร้างเกมเองก็ได้คนเดียว มันก็ได้อยู่แหละแต่ว่าคุณจะ มีปัญหากับคนอื่นเยอะมากนะแล้วประเด็นคือล่าสุดเนี่ยมันมีเรื่องว่าเจ้าตัวเนี่ยทะเลาะกับ Realboii ด้วย แต่เนี้ยผมไม่ขอเจาะลึกนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ประเด็นคือเรื่องนี้เป็นเรื่องนึงที่ผมเตือนไว้ว่าอย่าหาทำนะเว้ย ผมไม่มั่นใจว่า Robiky ตอนนี้แกเป็นยังไงนะครับหรือว่าแกรู้สึกเฉยๆกับเรื่องนี้แต่ว่าผมขอเตือนไว้ว่าเป็นไม่ได้นะ ปรับเถอะปรับนิสัยเถอะหรือไม่ก็แก้ไขเถอะในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องนึงที่ไปถามคนมาแล้วเขาบอกว่าไม่ใช่คนแรกนะที่โดนมีคนอื่นด้วยที่ประมาณนี้ประมาณแบบจ้างเยอะจ้างหนัก แล้วก็สุดท้ายเนี่ย แบนไปไม่ให้ตังค์ มันมาโทนเนี้ยบ่อยมากซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่โอเคนะครับ นะ คุณจะมองว่าคุณถูกก็ได้แต่ว่าคนอื่นนะครับส่วนใหญ่นะครับ ส่วนมากเลยเขามองว่าคุณไม่ถูก สุดท้ายเนี่ยก็ต้องถามแล้วว่าใครกันแน่ครับที่ถูกในส่วนนี้นะครับนะส่วนน้อยหรือส่วนมากกันแน่นะแต่ผมขอเตือนไว้แล้วนะว่าทางที่ดีครับแก้ไขเถอะ ปรับเปลี่ยนเถอะขอโทษหรือไม่ก็ ให้ตังคืนหรือไม่ก็ทั้งหลายที่แก้ไขได้ แต่อย่างน้อยอ่ะอย่าทำการแบบเป็นอย่างนี้อย่าเป็นอีโก้อย่างนี้เพราะไม่งั้นเนี่ย มันจะ มีปัญหาครับกับคนอื่น และคนอื่นที่ว่าเนี่ยไม่ใช่ว่าน้อยๆนะเยอะนะ อยู่ยากนะกับคนอื่นใน Roblox เนี่ยอันนี้ผมขอเตือนไว้นะสำหรับ Robiky นะคุณผู้ชมนะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับผมขอเตือนยูทูบเบอร์หลายคนด้วยว่า จ้าง developer อ่ะ ให้ตังค์นะครับอย่าทำการใช้สิทธิ์ของคุณเยอะเกินไปเพราะมันมีเคสแบบนี้เยอะแล้วก็ผมเคยพลาดอยู่ประมาณเนี้ยกับเรื่องที่ว่าคิดว่าตัวเองทำอะไรก็ได้อ่ะกับลูกงานตัวเอง อย่านะครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะกับการทำงานนะครับกับ developer คนอื่นให้มองว่าพวกเขาเนี่ยเป็นเหมือนเพื่อน เป็นเหมือนคนที่ เรียกว่าไงอะ คุยกันได้อะถ้าคุณมองเป็นลูกงานเนี่ย มันจะเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมบอกเลยว่ามันจะไม่จบดีแน่ๆเพราะว่าที่ผมเห็นจากเรื่องนี้เนี่ยคือ Robiky เนี่ยแกมองว่า developer ที่แกจ้างมาเนี่ยคือลูกงานมากกว่าเพื่อน แล้วแกก็จ้างเยอะไปเลย อันนี้อย่าหาทำนะครับผมเตือนไว้สำหรับคนที่จ้างทางด้านของตัว developer คนอื่นมาสร้างเกมนะครับในส่วนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคุณผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ครับเป็นเพียงนี้ครับสวัสดีครับผม